สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเจ๊แตนเช่นเคยนะคะ วันนี้เราเลือกห้องได้แล้วก็มาใส่กันเลยนะคะไม้แรกไปที่ Banker โอไม่ทันนะคะ เดี๋ยวรอไม้ต่อไปเลยละกัน ไพ่กำลังสวยนะคะไพ่ใหม่นะตอนนี้น่าจะเป็นไพ่ใหม่เกือบทุกห้องนะคะ เจ๊ก็มาเล่นอยู่ที่ห้อง SA นะคะ SAE 06นะคะตอนนี้ ไพ่กำลังสวยนะคะ เทคนิคเดิมๆนะคะ เทคนิคเดิมๆที่ใช้ได้จริงก็คือการเลือกห้องนะคะ ตอนนี้เราเลือกห้องได้แล้ว และน่าจะเป็นห้องที่ทำเงินให้เราอยู่นะคะ ไม้แรกเราก็ประเดิมไปที่ player แล้วกันนะคะ ที่500 บาท เดินตามเข้าไพ่นะคะ เข้าไพ่แล้วก็ เนี่ยค่ะเลือกห้องให้มันชัดเจนนะคะ แล้วก็เดินตามเข้าไพ่ ไม่ยากค่ะ ไม่ยากเดินไม่ยากนะคะ ถ้าเข้าไพ่มาแบบง่ายๆเรียบๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไปค่อยไป พีคตอนหลังนะคะ หรือกลางๆนะคะ ช่วงต้นๆน่าจะโอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวมาลุ้นไพ่กันนะคะ เจ๊มาด้วยงบ 1,000 บาทนะคะ มาดูกันว่าวันนี้เจ๊จะได้กลับบ้านกันหรือเปล่านะคะ โอเค 7 แต้มสวยค่ะ มัน2แต้ม กงเข้า มันไม่ทันนะคะ มัน6แต้มนะคะ ของเรา7แต้มนะคะ ไม้แรกก็กินกันไปแล้วนะคะ500 บาท กำไรเราได้แล้วนะคะ ตอนนี้500 บาทเนาะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล
ถ้าเขาไพ่มาสวยเราก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะ เราก็แค่เดินตามมันนะคะ ไปที่500ค่ะ ไปที่ player นะคะ
เป็นป้าแตน หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมายเงินทองเหลือใช้ใครก็โอน
บาคาร่าก็เหมือนสล็อตนะคะ มันจะแจกเป็นช่วงๆนะคะ เรามาดูจังหวะของมันเอา แล้วมาดู ตรงที่ห้องที่เราจะเข้ามาเลือกนะคะ ว่ามันจะเป็นแบบไหน ถ้าห้องสวยแล้วเข้าไปสามารถเล่นได้เลยนะทุกคน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขน
นี่ก็ไม้ที่3ของเราแล้วเนาะ
ยังมา cover เพลงกัน
บอร์ด ของมัน6แต้มเลยเหรอ เอา7 8 9เข้าไป ตัวไหนก็ได้8หลังค่ะสวยงามนะคะ บวกไปแล้วนะคะเป็น 1,000 บาทตอนนี้กำไรเรา
แค่นี้แกมีสไต
บวกเพิ่มมาอีก 1,000 นะคะ
ล์ลุงพล
เป็น 2,000 นะตอนนี้
จะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้ จะได้รีบรีขอเอาลุงมา
เหมือนเดิมค่ะเดินตามเข้าไพ่เราก็ไปเลย
ป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ไม่ต้องคิดมากนะคะถ้าเจอเข้าไพ่แบบนี้เราก็ไม่ต้องคิดมากเนาะ ถ้ามันกลัวไพ่มันจะเปลี่ยนเราก็ขยับลงนิดนึงตอนนี้เจ๊ขยับลงมานิดนึงนะคะขยับลงมา100ใส่ไปที่ Banker 400นะคะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เดินเงินให้เป็นนะคะตาไหนเรามั่นใจก็สามารถทบไปได้เลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ
หุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่
โอเคป๊อก9ค่ะสวยงามค่ะ380 บาท กำลังจะเปลี่ยนคนนะคะตอนนี้
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมายเงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่เศษ
เจก็จะเดินเงินตาม step ของเจนะคะก็คือตาไหนมั่นใจเจก็
สาวแก่แม่ไม้
จะใส่เลยนะคะ จะไม่รอเนาะเพราะว่า ไพ่มันจะพลิกช่วงกลางๆหรือหลังนะคะ ถ้าไพ่มันมาสวยแล้วเราสามารถทำเงินได้เรารีบทำนะคะ แล้วก็ ถอนเงินออกเลยเนาะไปใช้ในสิ่งที่จำเป็นนะคะ
ยังมา cover เพลงกันพุทธอภิวัน
ตอนนี้ก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะ ค่อนข้างมั่นใจใส่ไปที่หลักพันเลยแล้วกัน 1,150 บาทนะคะไปที่ player ค่ะ ได้กำไรแล้วก็เอากำไรไปลงนะคะ
ลุงพลแค่นี้แกมีสไตล์สาวแก่แม่ไม้รีบได้ลุงพลดีดีพอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้จะได้รีบรีขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
หน้าสวยนะคะหน้า7ของมันหน้า4นะคะโอเคของเรา8แต้ม ถ้าไม่มีปัญหาเราเรียบร้อยค่ะ8แต้มนะคะ
เชียร์ช่องอมรินทร์
ไม้นี้สวยงามค่ะ
เชียร์ให้สนั่น
บวกเพิ่มมาแล้วนะคะตอนนี้เป็น 3,530 บาทนะคะ เห็นไหมคะวิธีการเดินเงินของเจและวิธีการเลือกห้องนะคะไม่ยากนะคะทุกคน ถ้าทุกคน คิดตามที่เจบอกนะคะ ก็นำไปใช้ได้เลย
ป้าแตน เพราะอยาก
ไพ่ตานี้เจ๊กลัวมันจะตัดไปแดงนะคะ เบานะคะที่500 บาทที่ player นะคะ
กดให้ลุงพลทุกคนให้กำลัง
ตาไหนไม่มั่นใจก็เบาลงนะคะ ตาไหนมั่นใจก็อัดไปเลย ส่วนใครนะคะสนใจที่จะเข้ามาเล่นในกลุ่มเจ๊นะคะ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามานะคะที่ nub69 นะคะ เดี๋ยวเจ๊ดึงเข้ากลุ่มนะทุกคน เราจะมีกลุ่มนำเล่นของเราทุกวันนะคะ มาเล่นเป็นเพื่อนกันนะคะ โอ้โห ตานี้สวยงามค่ะ ปอกเก้านะคะ สวยงามไปเลย
อยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์
ส่วนใครที่สนใจว่าเจ๊เล่นเว็บไหน อะไรยังไงก็ทักมาคุยได้นะคะ เว็บไหนโกงไม่โกง เจ๊การันตีเว็บที่เจ๊เล่นอยู่ได้นะคะ ตอนนี้ว่า ไม่โกง 100% นะคะ มีปัญหาติดขัดอะไรแจ้งมาที่เจ๊ได้ เจ๊จะเป็นคนดำเนินการให้นะคะ ไม้นี้ค่อนข้างมั่นใจค่ะ เทกำไรไปเลย 3,000 บาทที่แบงเกอร์นะคะ ตอนนี้เป็นช่วงอัดนะคะ เราอัดได้เรารีบอัดเนาะ อัดแล้วถอยเลยนะคะทุกคน เป้าเจ๊ก็วันนี้มาที่ 1,000 ขอ 10,000 แล้วกันนะคะ ขอกำไรวันละ 10,000 ก็พอนะคะ ตั้งเป้าแล้วก็พอนะทุกคน ได้ตามเป้าแล้วก็แค่นั้นนะคะ คือขอให้จบแล้วไม่ต้องเข้ามาเล่นใหม่นะคะ ถ้าโลภแล้วมันจะเสียเนาะ เสียแล้วเราไล่คืนยากนะคะ มันบอดแล้วสบายนะ ตอนนี้เรียบร้อยค่ะ ได้เพิ่มมาอีก 3,000 นะคะ หักค่าน้ำไป 2,850 บาทนะคะ ไปเสร็จตอนนี้ก็มาอยู่ที่ 6,880 บาท ไม้นี้ก็ขอเป็นไม้สุดท้ายแล้วกัน ถ้าเกิดว่า มัน ถูกนะคะ เจ๊ก็จะพอนะคะ ขออัดเลยแล้วกันนะคะ ขอเทกำไร ไปที่ player เลยแล้วกัน ไปสัก 5,000 นะคะ โอเค ไม้นี้ 5,000 นะครับ ถ้าไม้นี้ได้ก็เท่ากับเจ๊ได้กำไรมาหมื่นนิดๆนะคะ ก็คือพอนะคะ ตามเป้าที่เจ๊ตั้งไว้ ก็พอนะคะทุกคน ไม่โลภนะคะ
อยากเป็นป้าแตน ได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์พี่สุนทรายังมา cover เพลงกัน
เฮ้ หน้าสวยๆหน่อย
ช่องอมรินทร์
มาสวยๆ โอเคค่ะ แบบนี้ไม่น่ามีปัญหานะคะ ป๊อกเก้าเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้กำไรบวกมาที่ 10,000 นะคะ 16,000 10,880 บาทนะคะ กำไรของเรา โอเค สำหรับคลิปดีๆแบบนี้เจ๊ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ